วันนี้เราอยู่กับ kickscooter นะครับ Ninebot by Segway นะครับ เป็นรุ่น F2 เดือนที่แล้วผมทำคลิปรีวิว เป็นโมเดลเก่าพอดีเรื่อง ผมหาเรื่องเอาไอ้พวกเนี้ย มาทิ้งไว้หลังรถไฟฟ้านะครับ ด้วยความที่หลังๆเนี่ยบ้านผมเปลี่ยนจากรถน้ำมันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าหมดแล้ว แล้วช่วงที่ระหว่างชาร์จเนี่ยก็ อยากไปไหนมาไหนขี้เกียจนั่งเฝ้ารถ ก็เลยมีเจ้านี่นะครับ kickscooter ติดไว้หลังรถเกือบทุกคัน ตอนนี้ผมมีรถไฟฟ้าอยู่ 3 คันนะครับ ก็เนี่ย อันนี้ก็ทยอยใส่ใส่ใส่ไปเลยนะนี่เป็นตัวโมเดลใหม่ล่าสุดเลย จากทาง Ninebot by Segway นะครับ เราสามารถใช้เดินทางทั่วไปได้เร็วกว่าขี่จักรยานนะง่ายๆนะ โดยที่เราไม่เหนื่อยนะครับ แล้วก็ระยะทางจริงอ่ะ มันได้ที่ 40 กิโลเมตรเลยต่อ 1 ชาร์จเต็มนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวโมเดลใหม่นะครับ ผมชอบมันมีฟังก์ชันมีฟีเจอร์หลาย ๆ อย่างที่ดีกว่าตัวเก่า ตัวเก่าหมายถึงตัวที่ผมรีวิวเมื่อเดือนที่แล้วที่ผมใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะมีเรื่องตัวไฟเลี้ยวแล้ว นี่ อยากบอกว่าไฟเลี้ยวนี่ ส่องสว่างแสบตามากๆ เห็นเด่นชัดเลยดีกว่า คือถ้าเกิดต่อให้เราหันหลังขี่อยู่เนี่ย คนที่ขับตามท้ายนะครับ เห็นเด่นชัดเลยแหละ เพราะว่ามันสว่างมาก เนี่ย ค่อนข้างสว่างนะครับ ไฟเลี้ยวเนี่ย ไฟเลี้ยวซ้าย แล้วถ้าเรากดไฟเลี้ยวขวาก็อยู่บริเวณนี้ ปุ่มไฟเลี้ยวจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ซึ่งก็ กดง่ายๆ แล้วก็เหมือนเดิมนะ สามารถเปิดไฟได้ กดที่ปุ่มตรงนี้นะ มันจะมีปุ่มเปิดไฟปุ่มนี้นะครับ พอเรากดไปปุ๊บวิ่งกลางคืนได้นะครับ แล้วก็มีไฟท้ายด้วย <laughs> นี่เวลาปิดก็มืดตึ๊บนะครับ พอเราเปิดไฟท้ายมีไฟท้ายด้วยนะครับ มีไฟเบรกด้วยนะเนี่ย พอผมกำเบรกไฟเบรกก็ขึ้นนะ อารมณ์เหมือนผมว่ามันก็เหมือนจักรยานเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยดีกว่า เพียงแต่มันเป็น kickscooter นะครับ ที่แบบเท่นี่เดี๋ยวดูนะ มีนี่ด้วย มีกระดิ่งนะครับ เป็นแตรเหมือนอารมณ์จักรยานนะครับ ก็ ส่วนตัวเนี่ยผมว่าก็ใช้ผมยังไม่ได้ใช้เดินทางบนถนนนะแต่ผมใช้เดินทางแบบอย่างที่บอกอะคือ เราชาร์จรถไฟฟ้าอยู่เราก็ขับไปในปั๊มหรือว่าขับไปละแวกปั๊มใกล้ๆจะไปหาอะไรกินคือ เราไม่ต้องโดนบังคับอยู่แค่ในปั๊มเนี่ยครับเราก็สามารถเรื่อยๆไหลๆไปได้กับเจ้าตัว kickscooter ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ย มีการอัปเกรดเรื่อง performance ผมว่า performance เนี่ยความเร็วมันเพิ่มขึ้นมาจากตัวก่อนที่ผมใช้เนี่ยขึ้นมานิดนึง แต่ผมรู้สึกว่าแรงบิดมอเตอร์มันบิดได้ดีขึ้น รู้สึกบิดติดมือจังหวะกดคันเร่งแรงๆนี่แอบเหวอเหมือนกันนะแบบมีหลังหงายนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยจะเปลี่ยนการขับเคลื่อนนะครับ จากขับหน้ากลายเป็นขับหลังมอเตอร์จะอยู่ด้านหลังแทน อันนี้ก็จะเป็นมอเตอร์อยู่ด้านหลังนะครับ แล้วระบบเบรกเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่า dual brake dual brake นะครับ ซึ่งคำว่า dual brake เนี่ยเราเห็นเบรกหน้าเนี่ย จะเป็นจานดิสเบรกนะ <laughs> นี่เล็กๆนะครับ น่ารักเชียวแต่มันดูซิ่งนะพอมันเป็นจานดิสเนี่ยมันเป็นจานดิสนะครับ ส่วนหลังสังเกตว่าเราไม่เห็นเบรกเนี่ย หลังจะเป็นระบบเบรกแบบอิเล็กทรอนิกส์ก็คือเหมือนเอามอเตอร์หน่วงในการให้ล้อหลังมันชะลอนะก็แบบเบรกหน้าด้วยดิสเบรกส่วนเบรกหลังก็เบรกด้วยระบบไฟฟ้านะครับ เวลาพับเนี่ย การปลดเนี่ยมันต้องกด2ชั้น ชั้นที่1ก็คือจะเป็นนี้อันนี้ก็คือยังแข็งอยู่ กดดึงอีกทีนึงแล้วกดลงมาข้างล่างมันถึงจะพับ แล้วความเท่คือ ไอตัว กระดิ่งเนี่ย มันจะมีตัวเหมือนหูเกี่ยวใช่ไหมครับ เรามาเกี่ยวกับเจ้านี่ แล้วก็ยกไปไหนมาไหนได้เลย นี่ มันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่า ในโจทย์คนที่แบบว่าไว้ไม่ต้องจำเป็นต้องไว้หลังรถ หรือว่าคนอยู่ในหมู่บ้านน่ะ อารมณ์แบบหรือว่าอยู่ในซอย จะหารถใช้ในซอย จะอารมณ์เอามอเตอร์ไซค์เลย ผมว่ามันบางทีก็อาจจะรู้สึกว่ามันใหญ่ไป แต่ก่อนน่ะบ้านผมอยู่ในชุมชนซอยแถวเจริญนครนะครับ ซึ่งแบบซอยมันโย้เยี้ยมันไปได้หมดเลย มันล้อล้อล้อไปได้แบบทั้งเจริญนครนะครับ แต่ก่อนเวลาไปไหนผมก็ต้องมอไซค์ไปใช่ไหมแต่พอถ้าเกิดมันมีเนี่ย ก็สะดวกขึ้นแต่เดี๋ยวนี้ผมย้ายมาอยู่แถวชานเมืองนะมันเป็นหมู่บ้านก็ใช้ขี่เล่นในหมู่บ้านหรือว่ามาเอาของหน้าหมู่บ้านหรือมาเรียกแท็กซี่หน้าหมู่บ้านได้ก็สะดวกดีนะ พอมีเจ้านี่แล้วก็เวลาไปต่างจังหวัดผมก็โยนขึ้นไปหลังรถไฟฟ้าเลย จะไปไหนก็เอามันไปด้วยเอามันไปด้วยนะครับ นี่ หรือว่าถ้าเกิด ไม่อยาก ใช้มอเตอร์แล้วเป็นระบบถีบเอาก็ได้ มันจะเป็นเหมือนของเล่น kickboard สมัย 20 ปีที่แล้วนะ แล้วก็กดมอเตอร์เร่งได้ กดมอเตอร์เร่งได้นะ ก็เดินทางสะดวกนะครับ แล้วก็ขับง่ายกว่าตัวเก่า balance มันดีกว่านะครับ และอีกฟังก์ชันหนึ่งนะที่ เจ๋งมากเลย เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่อยู่ในตัวโมเดลใหม่นี้เลยนะ ในตัว F2 เลยนะครับ นั่นคือเราสามารถเชื่อมต่อมันอะ เอาตัวมันอะ เข้าไปอยู่ใน Find My ของ iPhone ได้ ใครที่ใช้ AirTag อยู่ ใครที่ใช้ iPhone อยู่ ใครที่ใช้ Ecosystem ของ iPhone เนี่ย จะรู้ดีว่าแอป Find My เนี่ย มันจะไว้สำหรับ ติดตามของของเรา หรือว่าติดตามคนอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งเจ้านี่ เป็นฟังก์ชันใหม่ที่เราสามารถเอาตัว Ninebot ตัวเนี้ยเข้าไปอยู่ในนี้ได้ด้วย นี่ สมมติผมอยู่ต่างประเทศผมสามารถดูได้นะว่า ตอนเนี้ย Ninebot ผมจอดอยู่ไหน หรือว่าผมเอาไปจอดที่ซัวเนี่ยโดนขโมยไปเนี่ย ผมก็จะตามดูได้ว่าตอนเนี้ยมันไปอยู่ที่ไหน <laughs> ตามไม่เอาคืนนะครับ ซึ่งตัวก่อนไม่ได้ก็จะคล้ายๆระบบ AirTag ของตัว Apple เลยนะ ซึ่งได้เฉพาะในส่วนของคนที่ใช้ iOS อย่างเดียว ในตัวแอป Ninebot นะครับ เหมือน Tesla เลย เราสามารถสั่งเปิดปิดเครื่อง เนี่ยตอนเนี้ย รถผมติดเครื่องไว้อยู่นะด้วยความที่มันเป็นไฟฟ้าก็คือเห็นมาไฟติดอยู่ ผมกดสั่งปิด ดับละ ก็คือทุกอย่างสามารถสั่งเปิดปิดผ่านแอปมือถือได้หมดนะครับ ก็เจ๋งดีนะ ทำเป็นเทสลาเลย แล้วก็เราสามารถดูได้ด้วยว่าแบบระยะทางที่เราวิ่งเราวิ่งไปแค่ไหนอะไรยังไง ดูเลขไมล์ดูความเร็วดูอะไรผ่านแอปมือถือนี้ได้หมดนะครับ ก็สไตล์เป็น gadget ที่ค่อนข้างจะสะดวกสบาย เหมาะกับมีไว้ใช้เล่นใช้เดินทางหรือว่าจริงๆ อย่างที่บอกว่าถ้าถนนฟุตบาทแถวบ้านใครที่แบบว่า สามารถเอาอันนี้ขึ้นไปได้ โดยที่แบบไม่ใช่ฟุตบาทขรุขระๆนะ บอกเลยว่าเดินทางนี่จะสะดวกขึ้นเยอะนะ เพราะว่าถ้าเราดูในโจทย์ต่างประเทศน่ะ เมืองนอกเอยหรือฝรั่งเอยเนี่ยทางอเมริกานี่เขาจะเอาอารมณ์เนี้ยให้นักเรียนขี่ไปเรียนเลยนะเพราะด้วยความที่ไอ้พวกเนี้ยมันขี่ขึ้นฟุตบาทขี่ไปเรื่อยขี่หรือว่าจะขี่ลงถนนก็ขี่ได้แต่โอเคด้วยข้อจำกัดว่าเมืองไทยถ้าเกิดเอาไปลงถนนผมว่าอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะ แต่ในโจทย์ที่อย่างที่บอกนะครับ ใช้ในซอยใช้ในหมู่บ้าน ติดท้ายรถวิ่งไปในระยะละแวกนั้นน่ะ หนึ่งชาร์จเต็มได้ 40 โล อยากไปไหนก็ไปผมว่าผมไม่เคยใช้ถึง 40 โลนะก็คือ เต็มที่เลยนะวิ่งแค่โล 2 โลนั่นก็วนกลับมาแล้ว โอเค วันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณนะครับ กับ Ninebot by Segway KickScooter F2 นะครับที่เป็นโมเดลใหม่ล่าสุดเลยใครสนใจก็ ลองดู ไปดูตัวแทนจำหน่ายของ Ninebot ได้ อันนี้ก็มาแชร์เรื่องราวให้ทุกคนชมนะครับ วันนี้เรื่องราวโดยประมาณแล้วไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ